วันนี้นะครับโอจะพามาชมรีโว่อีกรุ่นหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าลูกค้าลืมไปหรือยังนะครับเป็นรีโว่ตอนเดียวนะครับ 2.4 Entry นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถทำมาหากินนะครับของใครหลายๆคนแล้วก็เป็นรถที่สามารถเอาไปต่อตู้ทำรถขนของขนมอเตอร์ไซค์ทำ2ชั้นได้หมดทุกแบบเลยนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับเดี๋ยวโอจะพามาดูรอบคันคร่าวๆก่อนนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนเนี่ยลืมไปแล้วนะคะว่า Revo เนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูโปรโมชั่นส่งท้ายสิ้นปีกันนะครับว่ามันจะว้าวขนาดไหนนะครับตามมาดูเลยครับ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Revo ตัวเริ่มต้นนะครับแต่มีเกียร์ออโต้แล้วนะครับเป็นสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ 667,000 บาทนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะครับ สำหรับตัวตอนเดียวตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อกระทะอยู่นะครับหน้ายางจะอยู่ที่ 205/70 R15 นะครับยางขอบ 15 นะครับสำหรับไว้บรรทุกของเลยนะครับ ถัดขึ้นมาหน่อยนะครับไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่แก้มตัวถังของเขานะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำอยู่นะครับมือเปิดเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถบรรทุกตะกร้าขนของผลไม้นะครับได้สูงสุด 14 ตะกร้าเลยนะครับมาข้างหลังนะครับไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับยังไม่ใช่ LED นะครับยังไม่มีกันชนท้ายนะครับ ช่วงล่างตัวนี้นะครับ จะมีแหนบทั้งหมด 5 เส้นนะครับบรรทุก standard ของเขาเลยนะครับอยู่ไม่เกิน 2 ตันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปใส่คอกเข้าไปนะครับแล้วไม่บรรทุกหนักเนี่ยก็ยังสามารถบรรทุกได้อยู่นะครับถ้าลูกค้าบรรทุกหนักนะครับก็ควรจะเสริมแหนบเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าเลย 3 ตันไปเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนช่วงล่างทั้งหมดนะครับ ไปดูภายในของรถคันนี้นะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Euro 5 แล้วนะครับ ก็จะมีตัว DPF นะครับสำหรับ กรองเขม่าไอเสียของรถยนต์นะครับ เพื่อที่รถยนต์เนี่ยจะมีการเผาไหม้ได้ดีขึ้น แล้วก็ถนอมเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ตัว DPF ของเขานะครับจะมีอยู่ทุกรุ่นนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เลเวลของเขามีอยู่ที่ 1-11 นะครับ เวลาปล่อยรถเนี่ยเซลล์ก็จะแนะนำลูกค้าทุกคนนะครับว่าวิธีใช้งานใช้ยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับเซลล์ไม่ได้แนะนำเนี่ยลองไปดูคลิปที่โอเคยทำไว้ให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกเปิดปิดก็ยังเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะเป็นเบาะแยกซ้ายขวาแล้วนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบ เราเลื่อนก็มาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ มีให้เลือกเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ตรงนี้นะครับ สามารถขับง่ายขึ้น จอจะเป็นแบบ capacitive นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันก็จะลื่นไหลได้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ลูกค้าสามารถเปิด Google Map ขึ้นจอได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีของ Revo นะครับ ก็จะมีที่วางแขนให้นะครับ ช่องใส่ของนี่ก็จะกว้างมากนะครับ ส่วนโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ส่งท้ายสิ้นปีนะครับ ตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยถูกมากเลยนะครับ อยู่ที่บาทต้นๆเองนะครับ ก็คือประมาณ 1.40% นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับ อยากได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่านี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อันนี้คือดอกเบี้ยที่ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปีนะครับ แต่ถ้าใครนะครับอยากได้รถอันนี้นะครับไปวิ่งร่วมนะครับ โดยที่ซื้อในนามบุคคลนะครับ ก็สามารถดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยถูกได้นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ย ถูกมากเลยนะครับ ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 0%นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ อยากจะเอารถไปวิ่งร่วมกับเขานะครับ แล้วก็ไม่อยากใช้เงินเยอะนะครับ แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะต่อตู้เสริมคอก เสริมแนบต่อตู้เย็นนะครับ สามารถเอาไปรวมกับราคารถได้นะครับ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินสดเลยนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับ Toyota ON AIR นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ